博士，有劳你照顾我那几个妹妹，接下来我也会在罗德岛叨扰一段时间。啊，你称呼我 Chong Yue 便好，是为故人取的名字。
ชายหนุ่มผู้ออกแสวงหาความหมายของชีวิต นักรบผู้ทรงปัญญาที่แบกรับภาระของความเป็นอมตะ และความรับผิดชอบต่อครอบครัวและโลก เขาเป็นตัวแทนของการต่อสู้เพื่อสันติภาพ ด้วยพลังและจิตใจที่มุ่งมั่น แม้จะต้องเผชิญกับความขัดแย้งทั้งภายในและภายนอก พี่ใหญ่แห่งตระกูลมังกร สัว กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมครับ Yimwan เป็นไงบ้างครับ กับนิยามของลูกพี่ใหญ่แห่งบ้านตระกูลมังกร แห่งสุย สัวหรือ Chongyue นั่นแหละ แต่ว่าภายในคลิปนี้ผมจะขอเรียกของเขาว่าสัวนั่นเอง เอาละเอาละเรามาทำความรู้จักกับตัวของสัวกันดีกว่าว่าเขาเป็นใครมาจากไหนและทำอะไรได้บ้างในเกมของ Arknights ไปรับชมกันเลยครับผม สัว สัวนะครับเป็นพี่ชายคนโตของเหล่าพี่น้องแห่งสุยครับ ซึ่งเป็นเฟอร์มุตหรือก็คือสิ่งมีชีวิตในตำนานของหยานครับ หลังจากที่แยกตัว สุยสัวนะครับเป็นคนแรกเลยครับที่ได้จิตสำนึกแบบมนุษย์ครับ แล้วก็พยายามค้นหาความหมายของชีวิตในโลกมนุษย์ครับ เขานั้นครับหลงไหลในประวัติศาสตร์ แล้วก็ความยิ่งใหญ่ของหยานครับ แต่ก็ได้เห็นสงครามแล้วก็การนองเลือดมามากมายครับ เพื่อแสวงหาความหมายของวูครับ ซึ่งอาจจะหมายถึงการต่อสู้เพื่อสงครามหรือศิลปะการต่อสู้เพื่อสันติภาพนะครับ เขาเนี่ยครับได้ผนึกจิตสำนึกของเฟอร์มุตของตัวเขาเองนะครับไว้ในดาบพิเศษครับ แล้วก็ปรับร่างกายครับให้กลายเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ครับ แล้วก็ใช้ชื่อนับแต่นั้นมาว่า Chongyue ครับ ซึ่งเป็นชื่อที่เพื่อนเก่าของเขาครับ ผู้ล่วงลับนั้นตั้งให้ครับ เป็นเป็นทั้งนามแฝงครับ แล้วก็ยังจะเป็นบทเพลงที่สะท้อนถึงภารกิจนิรันดร์ของเขาด้วยเช่นกันครับผม สัวนะครับเคยรับใช้ในราชสำนักของหยานครับ ในฐานะ Grand Master ของ Imperial Guard ครับ ปกป้องเมืองยู่เหมินครับ จากภัยคุกคามทางเหนือครับ เขานะครับเป็นนักศิลปะการต่อสู้ที่เชี่ยวชาญกังฟูครับ แล้วก็ปรัชญาการทหารทั่วทั้งหยานเลยครับ และก็ได้ถ่ายทอดความรู้ครับ ให้กับเหล่าทหารนะครับที่ผ่านการต่อสู้จริงครับ แล้วก็จะบันทึกไว้ในม้วนหนังสืออย่างไรก็ตามนะครับ ในฐานะ ผู้ที่เป็นอมตะนะครับ เขาต้องเห็นเหล่าสหายครับ แล้วก็เหล่าลูกศิษย์ครับ ได้ล้มหายตายจากไปทีละคนครับ ทำให้เขาเนี่ยครับเริ่มเหนื่อยล้าจากความขัดแย้งอันไม่มีที่สิ้นสุดครับ และแสวงหาความสงบภายในจิตใจของเขาครับ จนในที่สุดตัวของเขาเนี่ยครับก็ได้ลาออกจากราชสำนักครับ เมื่อการฟื้นคืนของสุยนะครับใกล้เข้ามาครับ เนื่องจากแผนการของกลุ่มในราชสำนักนะครับ ซัวเนี่ยครับจึงเริ่มภารกิจเพื่อต่อต้านโชคชะตาของตนเองครับ ร่วมกับเหล่าพี่น้องของเขาครับ ที่เขาไว้วางใจ พร้อมทั้ง ต้องหยุดยั้งพี่น้องบางคนครับ เช่นหวังครับ แล้วก็เหล่าโฟรมุตตัวอื่นๆ เช่นหยา ที่เร่งรัดแผนการนี้แม้เขาจะปรารถนาความสงบ แต่ก็พร้อมใช้กำปั้นของเขาเนี่ยครับ หยุดความขัดแย้ง ตามสุภาษิตโบราณว่ามนุษย์จุดสงครามได้ด้วยอาวุธเท่านั้น สัวนะครับเป็นโอเปอเรเตอร์หกดาวครับ class guard ครับ สาย fighter ครับ ที่เลเวลเก้าสิบ จะมี เอช พี อยู่ที่ สองพันหกร้อยสามสิบห้า หน่วย พลังโจมตีอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ หน่วย พลังป้องกันอยู่ที่ สามร้อยหกสิบสาม หน่วย Magic Resist นะครับ มีอยู่ที่ ศูนย์ ครับ ค่ารีลงสนามใหม่จะใช้เวลา เจ็ดสิบ วิครับ แล้วก็ cross ที่ใช้จะใช้ สิบเอ็ด หน่วยครับ บล็อกได้ หนึ่ง ครับ ความเร็วโจมตีอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปด ครับ แล้วก็ค่า Thrust นะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีให้ หกสิบ หน่วย พลังป้องกัน สามสิบ หน่วย แล้วก็พลังโจมตีเนี่ยยังเพิ่มได้อีกจากการปลด pot สี่ ครับ จะได้เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบสี่ หน่วย ค่ารีลงสนามเนี่ยสามารถลดลงได้เมื่อปลด pot สามครับ จะลดลงได้ สี่ หน่วย แล้วก็ค่า cross เนี่ยครับ จะลดลงได้ เมื่อปลด pot สอง กับ pot หก ครับ จะลดได้อย่างละหนึ่งครับ ระยะโจมตีเนี่ยครับ คือ หนึ่ง ช่องด้านหน้าครับ สังกัดเอ่ออยู่ที่หยานครับ แล้วก็เป็นพี่น้องตระกูล Sui ครับผม trait ของสัวนะครับ จะมีก็คือบล็อกศัตรูได้ หนึ่ง ตัวครับ ส่วน skill talent ครับ เมื่อโจมตีนะครับ จะมีโอกาส สิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับ ที่ทำให้ศัตรูนะครับได้รับ damage จากสัวนะครับ เพิ่มขึ้น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็โอกาสนะครับจากการโจมตีตีสามารถเพิ่มขึ้นได้เมื่อขึ้น อี สอง ห้าเปอร์เซ็นต์ปลด pot ห้าได้อีก สองเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ความเสียหายนะครับ ถ้าขึ้น อี สอง เนี่ยจะได้เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ปลด pot ห้าได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ นาน สองจุดห้า วินาทีครับ แล้วก็เมื่อขึ้น อี สอง นะครับ เมื่อสัวนะครับใช้ skill จัดการศัตรูได้สำเร็จนะครับ จะได้ เอส พี คืนมา สาม หน่วยครับผม สัวนะครับประกอบไปด้วยโมดูล X แล้วก็โมดูล Y ครับ ที่โมดูล X ครับจะให้ เอช พี ครับ สองร้อยสิบ หน่วย สองร้อยสี่สิบ หน่วย สองร้อยหกสิบ หน่วย เอ ที เค ยี่สิบห้า หน่วย สามสิบห้า หน่วย สี่สิบห้า หน่วย Def ยี่สิบ หน่วย ยี่สิบห้า หน่วย สามสิบ หน่วยครับ โมดูล X นะครับเมื่อติดตั้งครับเพิ่มผลของ trait ครับคือเพิ่มโอกาสหลบหลีก damage กายภาพ ให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็เมื่อสวนนะครับกำจัดศัตรูด้วย skill สำเร็จครับจะได้ เอส พี คืน สี่สิบ หน่วยครับ แต่ถ้ากำจัดศัตรูไม่ได้ครับจะได้ เอส พี หนึ่ง หน่วยครับ ส่วนของโมดูล Y ครับจะให้ เอ ที เค ที่ ห้าสิบสอง หน่วย หกสิบห้า หน่วย เจ็ดสิบห้า หน่วย Def ยี่สิบห้า หน่วย สามสิบ หน่วย สามสิบห้า หน่วย เพิ่มผลของ trait ครับก็คือจะเพิ่มความเร็วโจมตีให้ สิบ หน่วยครับเมื่อมีพลังชีวิตมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์การโจมตีปกติของสัวนะครับมีโอกาส ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ครับที่จะเพิ่มความเสียหายที่เขาทำต่อศัตรูเป้าหมายนั้นๆครับขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับเป็นเวลา สองจุดห้า วินาทีครับ แล้วก็ที่ stage สามนะครับจะเพิ่มเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ Skill ฐานของสัวนะครับที่ Elite ศูนย์ครับเมื่ออยู่ในห้อง Control Center นะครับค่า Morale จะลดช้าลง ศูนย์จุดห้า ต่อชั่วโมงครับแล้วก็จะได้รับ ห้า Woodley Parade ครับตามจำนวนเจ้าหน้าที่สุยครับทุกคนที่ประจำในฐานครับยกเว้นห้องพักครับสูงสุดได้ ห้า คนครับ แล้วก็ที่ Elite สองนะครับเมื่ออยู่ในห้อง Control Center ครับจะฟื้นฟู Morale ให้กับเจ้าหน้าที่ทุกคนในห้องอื่นๆครับบวก ศูนย์จุดศูนย์ห้า ต่อชั่วโมงครับและเพิ่มอีก ศูนย์จุดศูนย์ห้า ครับทุกๆ ยี่สิบ Woodley Parade ครับไม่ stack ครับผม Skill ที่หนึ่งนะครับจะใช้ เอส พี สี่ หน่วยที่ เลเวล เจ็ด สาม หน่วยที่ Master สาม ครับขึ้นตามการโจมตีครับเมื่อลงสนามครับจะได้ เอส พี เริ่มต้นศูนย์ครับเป็น skill แบบ manual ครับ เมื่อกดใช้งานนะครับสร้าง damage กายภาพทันทีครับ สองร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวล เจ็ด สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ Master สาม ครับ เมื่อใช้งาน skill ขณะที่สะสมชาร์จไว้สูงสุดครับจะใช้การโจมตีทั้งหมดครับพร้อมกัน สาม ฮิตครับแล้วก็เก็บได้สูงสุด สาม ชาร์จครับผม skill สองครับจะใช้ เอส พี สิบเอ็ด หน่วยที่เลเวล เจ็ด สิบ หน่วยที่ Master สาม ครับขึ้นตามระยะเวลาครับเมื่อลงสู่สนามครับที่เลเวล เจ็ด จะได้ เอส พี เริ่มต้น เจ็ด หน่วยครับแล้วก็ที่ Master สาม จะได้ เอส พี เริ่มต้นที่ เก้า หน่วยครับผมเป็น skill แบบ manual ครับ เมื่อใช้งานครับจะสร้างความเสียหายกายภาพครับโดน สี่ เป้าหมายในระยะครับ สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวล เจ็ด ครับ สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ Master สาม ครับซึ่ง skill นี้ครับจะโดนตัวที่บินอยู่ด้วยศัตรูที่โดนผลจาก talent ที่หนึ่งครับจะโดนสถานะลอยครับ เมื่อตกลงมาจะติดผลของ skill talent ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับแล้วก็จะโดน damage อีก สี่ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวล เจ็ด หกร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ Master สาม ครับเก็บได้สูงสุด สอง ชาร์จครับผม Skill สาม นะครับจะใช้ เอส พี ครับ สิบ หน่วยที่เลเวล เจ็ด แปด หน่วยที่ Master สาม ครับขึ้นตามการโจมตีครับเมื่อลงสู่สนามครับจะได้ เอส พี เริ่มต้นศูนย์ครับเป็น skill แบบ manual ครับ แล้วก็ตัว skill นะครับเมื่อทำงานครับจะสร้างความเสียหาย กายภาพนะครับใส่เป้าหมายในระยะ แล้วก็จะมีแรงระเบิดโดนศัตรูที่อยู่ใกล้ๆด้วยครับโดยความแรงนะครับจะ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับที่เลเวล เจ็ด สามร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ Master สาม ครับ เมื่อใช้ skill ครบ ห้า ครั้งครับ หนึ่งเลยครับสิ่งที่จะได้มาก็คือเพิ่มระยะโจมตีครับ สองครับโจมตีธรรมดานะครับจะเป็น สอง ฮิตครับแล้วก็อย่างที่สามครับปรับเป็นใช้งาน skill แบบ auto ครับแล้วก็สี่ครับเมื่อ skill ทำงานนะครับจะสร้างความเสียหาย สอง ฮิตครับ โดยสรุปแล้วครับสัวนะครับเป็น Operator หก ดาวครับที่เป็นสาย fighter ที่ค่อนข้างเก่งเพราะว่าด้วยความที่ skill นะครับจะออกไปทาง nuke damage ซะมากกว่าจึงทำให้ตัวนี้ครับมีความเสียหายที่ค่อนข้างสูงแล้วก็ตัวละครนะครับไม่ได้มี mechanic ซับซ้อนอะไรมากขนาดนั้นครับไม่ว่าจะเป็น skill สองที่สร้างความเสียหายแบบตรงๆเลยแล้วก็ยังจะมีความเสียหายตอนกระแทกด้วยหรือ skill สามเนี่ยที่พอกดใช้งานครบตามจำนวน ห้า ครั้งแล้วเนี่ยครับก็จะเป็น skill แบบ auto ทำงานได้เรื่อยๆมันเป็น skill ที่ผมมองว่าค่อนข้างดีแล้วก็ตัวของสัวนะครับก็ถือว่าเป็นตัวกาดที่ค่อนข้างเก่งครับ damage ดีถึกนิดหน่อยความเร็วโจมตีก็สูง ถ้ามีคนคอยยืนฮิวให้เนี่ยผมถือว่าเป็นตัวปิดเลนที่ค่อนข้างดีเลย damage ของเขาเนี่ยมันเยอะพอที่จะฆ่าตัวละครระดับต่ำไปจนถึงระดับกลางได้ด้วยความเร็วที่สูงมากๆแต่จุดบอดของเขาก็คือบล็อกที่มีน้อยครับเพราะด้วยความที่บล็อกของเขามีเพียงแค่หนึ่งนะครับอาจจะมีข้อเสียเล็กน้อยครับที่ทำให้ตัวของเขานะครับแอบเล่นยากนิดหน่อยแต่ก็ถ้าเราใช้ skill ของเขาเป็นจริงๆเนี่ยตัวของเขาค่อนข้างตอบโจทย์ในการเล่นเลยแหละครับผม โอ้สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม Yimwan เองเป็นยังไงบ้างครับกับ พี่คนโตของตระกูลมังกรแห่ง Sui Chongyue เนาะหรือสัวนั่นเอง ก็คลิปนี้เดินมาเป็นคลิปที่สี่เนาะตอนแรกผมไม่คิดว่าจะได้ปล่อยคลิปที่ เอ่อคลิปที่สามเนาะจากตอนแรกที่คิดว่าจะปล่อยออกมาสองคลิปแล้วก็อาจจะหายไปอีกสักพักใหญ่ๆเลยเพราะว่างานแต่ด้วยความที่วันหยุดมันยังเหลืออยู่แล้วก็ไม่อยากที่จะปล่อยเวลาให้มันสูญเปล่าแล้วก็อย่างหนึ่งคือผมไม่รู้จะเล่นเกมอะไรแล้วด้วยก็เลยอยากจะใช้เวลาที่มีในตรงเนี้ย มาทำคลิปวิดีโอให้ทุกคนดูกันดีกว่าเนาะมันดีกว่ามานั่งเฉยๆเปื่อยๆไม่มีอะไรทำแล้วก็บ่นว่าไม่มีอะไรให้ทำ ก็อืมเราเดินทางมาจะสุดทางแล้วเนาะเราเหลืออีกสองคนที่ยัง playable อยู่ ก็อยากให้ทุกคนลองเดาๆดูนะว่า อีกสองคนที่เหลือเนี่ยจะเป็นใครเนาะว่าจะเป็นชูหรือเป็นอีเนาะที่จะออกมาเป็นคนต่อไปผมอยากให้ทุกคนเนี่ยลองเดาๆกันมาดูผมค่อนข้างชอบอ่านคอมเมนต์แล้วก็อยากรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนคิดยังไงในแต่ละตัวละคร เอาแหละเอาแหละคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเป็นพิเศษเนาะก็หลังจากจบคลิป ตระกูลสุยไปเนี่ยจบบ้านสุยไปผมก็อาจจะต้องหายไปสักพักนึงเพราะว่า คือทีมที่จะทำทีมต่อไปอ่ะมันวางแผนไว้แล้วแหละแต่ว่าแต่ว่านะ <coughs> ผมยัง ปั้นพวกเขาไม่เสร็จแล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาในการเก็บข้อมูลระดับหนึ่งเพราะว่าผมก็แทบจะไม่มีโอกาสได้ใช้พวกเขาเลยผมเพิ่งมาปั้นพวกเขาได้เมื่อประมาณ สองเดือนที่แล้วเองนะน่าจะประมาณสองเดือนที่แล้วหรือไม่ก็หนึ่งเดือนที่แล้วแหละผมจำไม่ค่อยได้แล้วเวลาที่แน่ชัด เอาแหละก็คงมีประมาณนี้แหละเนาะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ผมต้องขอขอบคุณมากเลยครับทุกคอมเมนต์ผมอ่านเสมอครับทุกคนนั้นเป็นเหมือนกับคนที่คอยให้กำลังใจคอยเติมเชื้อไฟให้ผมทำช่อง YouTube ต่อไปเรื่อยๆผมต้องขอขอบคุณทุกคนจากใจจริงด้วยครับ โอเคหมดเรื่องจะพูดของแท้ละโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วไว้เจอกัน see you again next time ครับผมบ๊ายบาย